สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยวันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับฟุตบอลเยอะแล้วนะกลับมาเตะกันเป็นปกติแล้วสำหรับซีซั่น 2020-2021 นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูคู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ทุ่มตรงครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาพบกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับเวสต์บรอมนี่อุ่นเครื่องเนี่ยเสมอกับไบรตันมา0-0 นะอุ่นแค่เกมเดียวนะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยอุ่นมา 3 นัดแล้วนะแล้วก็ชนะ 2 เสมอ 1 นะครับแต่ว่า head to head คู่นี้เนี่ยเลสเตอร์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เวสต์บรอมไป 1 เกมจาก 5 นัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงนะครับดูเวสต์บรอมครับวันนี้ใช้อาเมดเอกาซี่นะครับเจคลิเวอร์มอร์แล้วก็ชาลีออสตินนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับมีชักลาโซยุนชูนะครับยูริเตเรมันส์และศูนย์หน้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอย่างเจมี่วาร์ดี้นะครับคู่นี้เลสเตอร์บุกไปที่เดอะฮอลทอนบังคับชนะสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยนะครับแต่ถ้าเสมอเนี่ย พังทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสที่เลสเตอร์จะเก็บ 3 แต้มมีสูงนะเวสต์บรอมเองเป็นทีมน้องใหม่อาจจะขึ้นมาแล้วต้องปรับตัวสักพักหนึ่งก่อนนะกับพรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งพวกเขาเนี่ยดูแล้วเลสเตอร์มีโอกาสเฉือนได้นะครับมองไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับต่อกันที่ 4 ทุ่มครึ่งนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับพบกับเอเวอร์ตันนะสเปอร์มูรินโญ่เนี่ยอุ่นมา 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 ครับส่วนเอเวอร์ตันของคาร์โล อันเชลอตติอุ่น 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 นะครับแต่ว่าการเจอกันโดยตรง 5 เกมหลังสุดเนี่ยสเปอร์ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้เอเวอร์ตันเลยนะอ่ะมาดูตัวเล่นกันนะครับสเปอร์วันนี้ใช้โทเบียเดวาเรลครับโจวานนี่โลเชลโซและแฮร์รี่เคนนะครับส่วนเอเวอร์ตันนี่ตัวใหม่เพียบเลยนะไมเคิลคีนคุมเกมรับครับตรงกลางเป็นฮาเมสโรดริเกสและศูนย์หน้าริชาร์ลิสันนะครับ คู่นี้สเปอร์แค่ชนะแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่ พัง ซึ่งดูแล้วจะดำว่าคู่นี้สูสีนะแม้เอเวอร์ตันจะไม่ชนะสเปอร์เลยใน 5 นัดล่าสุดที่พบกันก็ตามแต่ ฟอร์มหลังรวมไปถึงการเสริมทัพของคาร์โล อันเชลอตติดูดีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นดูแล้ววันนี้โอกาสแบ่งแต้มมีสูงมองไปที่ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ ปิดท้ายกันที่ 5 ทุ่มตรงครับฟุตบอลเดนิสซูเปอร์ลีกนะครับของเดนมาร์กครับโอเดนเซ่ครับจะเปิดฤดูกาลดวลกับรองแชมป์เก่าอย่าง FC โคเปนเฮเกนนะครับโอเดนเซ่อุ่นเครื่องมา 4 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 ไม่ชนะเลยนะส่วนโคเปนเฮเกนอุ่น 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นี่ก็ไม่ชนะเหมือนกันนะครับแต่ว่า Head to Head เนี่ยโคเปนเฮเกนดีกว่าชัดเจนนะครับ 5 เกมล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้โอเดนเซ่เลยนะครับตัวเล่นครับโอเดนเซ่วันนี้ใช้โอลิเวอร์ลุนครับยานุสดรัชแมนแล้วก็มาร์ทลีเดอร์ศูนย์หน้าของพวกเขานะส่วนโคเปนเฮเกนมีวิกตอร์เนลสันครับลาสมุทฟอกและคามิลวิลเชกศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับคู่นี้โคเปนเฮเกนแค่ชนะแฟนๆเฮพร้อม 3 แต้มของพวกเขาเลยแต่ถ้าเสมอนี่พัง ซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่จะเก็บ 3 แต้มประเดิมซีซั่นมีสูงครับพวกเขาน่าจะเหนือกว่าโอเดนเซ่ชัดเจนนะแค่ประตูเดียวน่าจะทำได้ให้มองไปที่ FC โคเปนเฮเกนนะครับสรุป 3 ทีมจะได้ความเป้าคือวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เอเวอร์ตันและ FC โคเปนเฮเกนนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้จะดำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ